เน่สวีดัสสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคปกันนะครับและอยู่กับเจ้ามิสเตอร์เคหรือเรียกกันว่าปืนแก๊ปอินเดียนั่นเองครับผมอ่า นี่ก็จัดกันไปเรียบร้อยครับผมก็ให้กับน้องสุเมธนะครับ น้องสุเมธนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีอ่านี่ก็สุพรรณบุรีนะฮะก็งวดที่แล้วก็สุพรรณบุรีเหมือนกันนี่ เอฟ ซี สุพรรณบุรีมีเต็มเลยนะฮะอ่ะนี่ครับจัดไปแล้วครับสองกระบอกนะครับนี่เราก็แถม ลูกแก๊ปไปให้อีกนะครับสี่สิบนัดนะพร้อมกับอ๋อลืมไปแล้วก็น้องได้สั่งปืนแก๊ปเอ้ยได้สั่งลูกอีกหนึ่งกล่องนะครับนี่กล่องสีฟ้ากล่องสีน้ำเงินนะลายขาวๆลายไทยนะนี่ดังแน่นอนนะครับนะแล้วก็นี่เราแถมเจ้าตัวแปดแปดแปดไปให้อีกหนึ่งกระบอกครับผมนี่ ขายกันอยู่ที่กระบอกละสามสิบบาท นะครับนี่เราก็แถมไปให้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการแพ็คให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งให้กับน้องสุเมธจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมนะนี่ก็คือประเดิมเปิดเป็นรายแรกเลยนะฮะปืนแก๊ปอินเดียนะครับ ถือว่าเป็นลูกค้ารายแรกเลยนะที่ซื้อปืนแก๊ปอินเดียไปนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับก็ปืนแก๊ปอินเดียก็ ลองไปดูคลิปรีวิวฮะของทางร้านนะครับก็บอกเลยเลยว่าเป็นตัวที่หายากมากนะครับก็ไม่ค่อยจะมีขายนะครับในเมืองไทยนะอันนี้ก็ ทางโรงงานก็ส่งออกมาให้นะฮะก็มาล็อตเดียวนะครับก็มีของจำนวนจำกัดนะครับก็มีไม่ได้เยอะมากนะฮะใครอยากใครชอบสะสมใครอยากได้ใครอยากมี ก็รีบๆนะครับผมเพราะช่วงนี้จัดโปรโมชั่นตรุษจีนนะครับก็ ตรุษจีนนะตรุษจีนตรุษจีนตรุษจีนอ่าตรุษจีนก็คือว่าช่วงนี้ลดราคาอยู่นะฮะตอนนี้กระบอกละหกสิบบาทนะครับหกสิบบาทแถมลูกด้วย นะฮะแล้วก็ถ้าซื้อหนึ่งกล่องนี้ด้วยนะฮะเราก็จะแถมปืนแปดแปดแปดให้ไปอีกหนึ่งกระบอกครับผมนะประมาณนี้ครับผมแล้วก็ส่วนค่าส่งก็โปรโมชั่นลดราคาเหมือนกันครับผมถ้าจัดส่งด่วนพิเศษจากเจ็ดสิบบาทเหลือห้าสิบบาทเท่านั้นนะอ่าใครสนใจก็รีบๆติดต่อเข้ามาครับผมเพราะว่าของดีมีน้อยนะครับแล้วก็ช่วงโปรโมชั่นวันตรุษจีนก็อยู่กับเราไม่นานนะฮะเดี๋ยวโปรหมดก็เดี๋ยวก็จะปรับราคาขึ้นไปเป็นปกติแล้วครับผมอ่ะโอเคยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยครับผมปืนแก๊ปนี่อินเดียอ่าสองกระบอกเอ้ย น่าสะสมน่าสะสมนะ นี่บอกเลยปืนมันมีตำนานปืนมันมีประวัตินะ นะประมาณนี้โอเคแล้วใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอ่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แชร์กันไปเยอะๆเผื่อใครอยากได้ปืนเผื่อเพื่อนๆน้องๆพี่ๆอยากได้ปืนนะจะได้มาซื้อกันนะ หวนถึงอดีตในวันวานที่ผ่านมานะนี่ซูเปอร์แคปกันก็มีโอเค แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไป